และมาครับผมสแตนด์ดิชารตีฟัสทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเท่ากับนั่นแหละครับผมย่อส่วนปรับใหม่นั่นเองนะว้าวแลต้องบอกก่อนนะครับว่าย่อส่วนเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดละครับจากการปรับนะเพราะเมจิกเชี่ยนนะครับแต่ก่อนมันเก่งจริงครับปัจจุบันก็ปรับให้ดีขึ้นเยอะนะแต่ผมมาไปลองเล่นเลยครับคือตัวละครในเมตาเนี่ยครับอย่างเช่นไวโอลินอย่างเช่นอ่ะแมรี่อย่างเงี้ยวโอลินก็ขีดได้อ่ะอย่างบอลบอลอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าบางทีมันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะไม่คิกเชียนนะตามความรู้สึกนะครับไวโอลินก็ขีดได้บางทีเรากดคาถทาผิดจังหวะยเงี้ยโดนขีดไปด้วยตัวอะไรอีกอย่างแมรี่อย่างเงี้ยก็ตีไวเกินไปอ่ะแมรี่บางทีตีไวเกินอะ่ะบางทีคาถทาก็แบบแทบจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นถ้าเทียบกับน้ําหอมหรือว่านกของเสียอ,อ่าสาหรับตัวที่ผมคิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็คือนี่แหละยอสสวนนั่นเองนะ ตอนแรกอะผมก็คิดว่าแบบเอ้อยย่อส่วนมันจะไปเก่งอะไรผมก็คิดเหมือนกันแหละผมว่าต้องมีคนคิดต้องมีคนคิดว่าเอยทำไมยอ่อส่วน,ม,นมันไม่ได้เก่งเลยผมไม่คิดเหมือนกันทุกคนผมคิดว่าโอ้ยอ่อส่วนมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกมันก็เล่นไม่ได้ทุกแมปหรอกอ้าวแล้วจังหวะนี้โดนไล่ครับผมไม่คิดเหมือนกันทุกคนคิดว่ามันเล่นไม่ได้ทุกแมปหรอกแต่พอผมไปเล่นจริงๆแล้วครับผมรู้สึกว่าแมปกว้างเนี่ยกระดาษมันใกล้กับแมปแคบอีกนะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันจริงเหรอ ผมไปลองแล้วครับส่วนใหญ่ในแบบกว้างเนี่ยครับกระดาษมันจะไปแล้วก็กลับนะก็คือเราหาจุด1จุด A มันก็จะไปจุด B ครับแล้วมันก็จะกลับมาจุด A อีกรอบหนึ่งนะส่วนใหญ่แบบกว้างจะเป็นประมาณนี้นะครับผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะสำหรับการปรับนะครับก็คือการปรับให้หากระดาษไวขึ้น5้าวีครับอันนี้มีผลมากนะซึ่งทำให้ย่อดสวนเนี่ยครับเก่งขึ้นเยอะนะแต่ก่อนเนี่ยครับหากระดาษมันประมาณ25่ิาวิใช่ไหม ปัจจุบันก็เหลือ20วิถือว่าดีขึ้นเยอะมากนะครับอันนี้เยอะเลยนะแล้วก็อะไรปรับปรา้ก็ไม่ได้อะไรมากมายครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการหากระดาษไวขึ้นนะผมไปลองเล่นหลายเกมแล้วครับผมรู้สึกว่าการปัน่นน่ะมันจะมีบางเกมครับที่ผมแบบอาปั่นกับแมคานิกเลยนะแบบไม่ได้มีใครโดนไล่อะ่ะเปอร์เซ็นในการปั่นคือมันไวกว่าแมคานิกนะทุกคนอาจะแปลกใจอี่มันจริงเหรอ คือมันสูสีกับแมคานิกมากๆครับแต่ถามว่าเก่งเท่าแมคานิกไหมตัวละครนี้ผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ครับแมคานิกเก่งกว่านะแต่เรื่องการปั่นเนี่ยผมแปลกใจตรงที่ว่าแบบเปอร์เซนการปั่นมันมันใกล้เคียงกันมากอะแล้วมันเป็นหลายเกมด้วยครับถามว่าตัวละครนี้ลงแรงได้ไหมลงได้ครับลงได้แบบผมก็แนะนําด้วยนะเพราะผมก็ไปถามเราโปรเพเยอร์หลายคนแล้วครับนักแข่งนะเขาก็บอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีครับ แล้วก็เอาไว้แก้เกมได้นะอย่างเช่นเพื่อเราล้มไวอย่างเงี้ยอ่ะปกติเครื่องมันจะสั่น3ามเครื่องใช่ไหมครับถ้าปั่นพร้อมกันเนี่ยแต่ถ้ามีย่อส่วนเนี่ยครับเครื่องมันจะสั่น2เครื่องทาใหฮันเตอร์เนี่ยครับลังเลเลือกที่จะอับมีใครมาช่วยไหมนะอะไรประมาณนั้นแหละครับคล้ายๆกับ,บอ่าลูก้าเนาะอารมณ์เดียวกันแล้วแหละแต่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยดีกว่าลูก้านะเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาว่าผมอีกอุ้ยลูกาผมเก่งกว่าพี่จิมจะจะ,จะ จ้าจ้าจ้าแล้วจังหวะนี้มีการฮิวกันก่อนครับการเจอเพอร์ซีเนี่ยครับการอ่านเกมอะไรที่สําคัญมากนะคือตัวละครมันแพ้ทางออการอ่านเกมเลยอ่ะใช้คานี้เลยนะเพอร์ซีเนี่ยถ้าเจอคนอ่านเกมขาดนะครับปอ้จบยังไงก็จบเรียบร้อยครับบินไปหนึ่งคนเนาะเรียกว่าแห้งสิแล้วจังหวะนี้เหมือนหูจะขึ้นครับปักปีเปอร์ไปก่อนเนาะ คือส่วนใหญ่ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าสมมุติว่า,าตัวที่สําคัญในการลงแรงเลยนะก็คืออย่างที่ผมพูดไปหลายคลิปอะไม่รู้ว่าจะซ้ําหรือเปล่านะอย่างเช่นเมอร์เซนกับเซียครับตัวสองตัวเนี้ยมันขาดไม่ได้นะแล้วก็แมคาคนิกครับแต่แมคานิกเนี่ยผมแนะนําสำหรับคนที่จุกเป็นระดับหนึ่งนะว่าถ้าจุกไม่เป็นก็จะโดนอ่เขาเก็บสกิลไปฟรีๆอะตีหุ่นตีคนตีหุ่นตีคนสกิลเต็มเพื่อนมาช่วยลําบากอีกโอ้ยยับทีนี แล้วจังหวะนี้งานดับพุิลงพื้นเรียบร้อยครับเมอร์เซนโดนตีหนึ่งครั้งนะเรียกว่าโดนตีไหมแล้วก็โดนสกิลดีกว่าเนาะแล้วยังไงมีการๆๆตีพังแผ่นไม้ครับเพอร์ซีเนี่ยครับสามารถไล่ได้ทุกตัวนะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเมอร์เซนฟอร์เวิร์ดทุกตัวไล่ได้ทุกตัวครับแต่เพียงแต่จะไล่เขาได้ไม่แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วจังหวะนี้เพอร์ซียงไล่ต่อครับม,มีการปาดตาบมานะ ปาดไม่คมก็พาลมไปสิโอ้โหคำคมอีกแล้วม่ๆไม่โดนก็เหมือนจะโดนแต่ไม่โดนนะเนี่ยทุกคนมันหลบง่ายครับเธอซีเนะี่ยแค่มองหลังก็จบแล้วนะแล้วจังหวะนี้ไปไล่คนอื่นแล้วครับมานหนึ่งเครื่องแล้วนะเสียเวลากับม,มือเซ้นไปนานอยู่นะครับอ้าวแล้วเหมือนเครื่องจะใกล้เตรียมเตรียมแล้วครับเรียบร้อยเนาะ จังหวะนี้รอเพื่อนไปรอประตูครับให้เพื่อนไปรอประตูก่อนเนาะใจเย็นๆนะครับใจเย็นเนาะปาดไปหนึ่งครั้งเรียบร้อยัไม่โดนแล้วยังไงโดนมาหนึ่งครั้งครับแล้วก็จุดทันทีเนาะจังหวะนี้ถ้าเพอร์ซีไม่มีตาแดงนี่คือจบเลยนะแต่ถึงมีตาแดงก็จบเหมือนเดิมเลยนะทำอะไรไม่ได้หลอก แต่ผมก็เห็นเพอร์ซีบางคนก็ตาแดงมาอยู่นะแต่ผมกม็ก็เข้าใจได้แหละเพราะว่าแต่เปิดประตูช้าเนี่ยครับเพอร์ซีผมว่าควรอัพมาอยู่แล้วนะเปิดประตูช้าเนี่ยรอยครับตออแบบชิวๆนะสามคนสามเครื่องก็ชนะได้ แล้วมาตอนน่อันีเกมนีงกันดีกว่านะครับและมีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกไปเนาะว่าตัวละครนี่ครับสามารถแก้โซนได้นะและเกมนี้จะเป็นการแก้โซนได้เห็นแบบโซนเครื่องเลยครับให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะไม่ว่าจะเป็นบางทีเนี่ยครับฮันเตอร์เนี่ยตีเพื่อนของเราแล้วใช่ไหมแล้วก็จับเพื่อนเราเนี่ยไปนั่งเครื่องที่มันได้ประมาณแบบอ่าหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยครับนี่มันใกล้จะจุดอยู่แล้วเนี่ยอเอาไปโซนตัวนี้สามารถแก้ได้นะครับเข้าไปจําเครื่องได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอาแล้วจังหวะนี้เหมือนมีเสียงรอยเท้าครับผมก็ไม่รู้เป็นไรทุกคนช่วงเนี้ยปิงเหลืองครับทุกคนเห็นไหมมุมซ้ายบนอนะปิงเหลืองแบบตลอดเลยผมก็ไม่เข้าใจบางทีก็แดงด้วยนะแบบอะไรนะค่าเด็ตก,ก็จ่ายทำไมอะทำไมอะไม่เข้าใจจริงๆเลยแล้วจังหวะนี้เดินเข้ามาโรงพยาบาลครับแต่เหมือนลูกงูก็ยังตามหลังอยู่ลเลิ่พันกัน,น,น อนเมื่อกี้ผมจะไม่ตัดนะแล้วจังหวะนี้ไล่กันอยู่ครับแมงงูก็ยังตามอยู่นะแต่ตามไม่ได้เะครับเพราะว่าสาบเพื่อนไปแล้วนเนาะอาแล้วจังหวะนี้มีการกระตุกนิดหน่อยครับเพอให้ได้ตื่นเต้นนะว่าจะโดนตอนไหนมีการเดินตามครับแล้วยังไงโดดลงมาจังหวะนี้ผมเอารอยเท้าไห่ไวมานะครับ <OU D> ผมจะขึ้นเปิร์กให้ดูแล้วกันนะเปิร์กนี้ เิร์กนี้คนเล่นมีจริงๆนะครับและแบบเป็นคนเล่นที่แบบติดเทียเอสด้วยนะและเป็นเปิร์กที่คนนิยมออกมาเล่นกันเยอะมากครับสำหรับตัวละครเออ explorer เนาะถ้าในท็อปแรงค์นะครับตัวนี้เขาจะเรียกกันว่าตัวละครเมตาใหม่นะซึ่งก็จริงนั่นแหละครับตัวนี้ก็เป็นตัวเมตาใหม่จริงๆนั่นแหละเนาะแล้วจังหวะนี้ยังไงอื้มโดนตีไปหนึ่งครั้งครับเสียเนาะโอ้โหจังหวะนี้เดินกระตุกครับไม่น่าจะรอดเนาะ แล้วก็ยังไงโดนดักครับเรียบร้อยนะถ้าใครเจอผมในแรงประมาณช่วงนี้นะครับถ้าผมแบบอ่ายังไงยังไงคือแบบถ้าถ้ามันโดนไวแปลกแปลกนี่คืออ่ะอย่างหนึ่งผมอาจจะพลาดนี่ไม่แต่อยากให้รู้ไวอย่างหนึ่งครับว่าปิงเหลืองตลอดนะแล้วก็แดงเปบางช่วงด้วยแล้วไม่รู้เป็นอะไรครับอันนี้ผมก็สงสัยอยู่นะหลายคนเป็นไหมคือจังหวะสําคัญสําคัญนะ่ะมันจะปิงผมไม่เข้าใจอะ่ะคือเล่นมาตั้งนานอะ่ะบางเกมแบบ ปิงเขียวแบบ60อย่างเงี้ยแล้วพอจังหวะบีบๆเนี่ยครับทุกคนเห็นมุมซ้ายบนไหมครับนั่นแหละนะร6 0อ่ะคิดว่าเล่นได้ไหมร้อยห6 0ต่อให้เป็นที่หลิงถ้าปิง200อก็ไม่ไหวพูดตรงๆต,ต่อให้เป็นที่หลิงสิงล่างปิง200อก็ไม่ไหวแล้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เจอแม่งู T S นะ <S ว้าวไม่บอกหรอกว่าเป็นใครแต่ทุกคนน่าจะรู้แหลอะอะแต่ผมจะปิดชื่อไว้นะจะปิดชื่อ แม่งูเทสนะครับเป็นแม่งูที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเก่งที่สุดแล้วครับเท่าที่เคยเจอมาเนาะก็ไม่ใช่แม่งูแบบอันดับ9อันดับ8อันดับ7อันดับ6อันดับ5้าอันดับ10อันดับ4ทุกคนพอแล้วพอแล้วพอแล้วอันดับต้นต้นอ่ะแล้วกันแล้วจังงว่านี้เพื่อนโดนครับแล้วยังไงโดนอุ้มมาเนาะ ภาพดาีแล้วจังหวะนี้เหมือนเสียจะเข้ามาช่วยครับเ้าแล้วโดนบิง้งแต่รอดมาได้นะเหมือนจะบิงไม่โดนนะครับ้าช่วยไม่ได้อาจจะจอดก็ได้นะอ่ารอจังหวะดึงจังหวะนิดนึงรับเขาจะใส่นกไปแล้วนะอืมยังไงจะบล็อกได้หรือเปล่าอ้าวแลวจังหวะนี้บล็อกได้กบเป็นการใช้นกที่คุ้มมากนะ แล้วยังไงแล้วสองเครื่องครับจังหวะนี้เนาะแม่งูจะตามมาหรือเปล่าถ้าหิวได้ก็หิวนะทุกคนแต่อย่าไปหิวที่งลงนะระวังโดนแล้วจวังหวะนี้เหมือนเสียจะโดนแทนครับรอเพื่อนมาหิวก่อนครับแล้วจวังหวะนี้เหมือนจะมีเครื่องตรงบ้านเล็กครับเป็นเครื่องสุดท้ายเนาะแล้วยังไงใครจะเข้าจาังหวะนี้ มีการดึงจังหวะหลอกครับให้พริ้นเซตไม่โดนเบิ้ลนะอาแล้วช่วยได้หรือเปล่าจาังหวะนี้ช่วยได้ครับและยังไงกันต่อพรินเซตโดนครับมีการเดินมาถอนคำสาปแต่ไม่น่าจะได้ถอนครับเนี่ยทุกคนแม่ง,งเูเป็นตัวที่แบบผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่น่าลำคาญมากในการโซนนะ คือเป็นตัวที่เก่งในการโซนมากครับโซนเครื่องนี่แหละสาบแล้วสาบอีกบางเกมแบบผมเล่นไปถึง18นาทีเลยนะถ้าแบบถ้าเพื่อนล้มไวเนี่ยครับโอ้โหมันน้อยมากที่จะชนะนะถ้าเพื่อนแบบเปิดเกมมาส0สิวิล้มอย่างเงี้ยยากครับยากพูดเลยว่ายากทีรอบหนึ่งรับที่ผมก็จะพลิกมาชนะได้นี่คือแบบ18นาทีอนะทุกคนโดนสาบแล้วก็แก่แล้วก็หิวแล้วก็สาบแล้วก็แก่แล้วก็หิวเป็นตัวที่ยื้อมากครับ แต่มันจะใช่ปัญหากับย่อส่วนหรือเปล่าในจังหวะนี้หาได้เลยครับใบชาร์ตเนาะเรียบร้อยครับเหมือนตรงพรินเทสอยู่นะครับจะไม่มีคนเฝ้านะจะไม่มีลูกกูเฝ้านะครับแต่จริงๆไหมทุกคนมือผมลั่นจริงๆ,ๆมือลั่นเลยช็อตเนี้ยลืมเห็นว่าพินเทสโดนจับไปนั่งโอโหแต่ก็น่าจะพอได้อยู่ครับเพราะลูกกูตรงพรินเทสเนยครับไม่มีนะอ้าวแล้วจังหวะนี้คนเฝ้าสืสารโดนแทนครับ แต่ก็ไม่น่าใช่ปัญหานะประตูเปิดแล้วครับจังหวะนี้ใบชาร์จเนี่ยเหลือผมรู้สึกว่าถ้าใบชาร์จเหลือเนี่ยเอามาเปิดประตูแทนได้ไหมได้ไหมมันก็ได้จะโกงเกินไปหรือเปล่าอ่ะผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่าจะดีมากนะว่าจะมีบางครั้งที่แบบเหลือ7% 5% 3%อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเอามาจําประตูได้จะดีมากนะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ชนะได้แล้วอย่าลืมพอมีลืมไม่ลืมอย่าลืมแปลงฟันกันด้วยนะครับแล้วขอขอบคุณเพื่อสนับสนุนด้วยนะครับอ๋อแล้วเกือบลืมสรุปเลยนะตัวละครที่ผมให้เทียเอนะครับก็อาจจะเป็นเทียเอบวกได้ถ้าไปเจอโจเซฟนะผมรู้สึกว่าเล่นได้นะครับตัวนี้นะดีกว่าตัวที่ปรับใหม่มาหลายตัวครับปรับใหม่มาพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นอ่เมิกเชียนเอมเบาลเมอร์อ่ออะไรอีกล่ะบาร์เทนเดอร์เอมมาอ่ออะไรอีกที่ปรับมาทุกคนผมรู้สึกว่าตัวละครเนี้ย น่าจะดีที่สุดแล้วนะและน่าจะสามารถเอาลงแรงแบบไม่เคอะเขินได้สบายๆนะครับก็ให้เทียเอครับเทียเอนะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าแบบตัวเทียเอสว่าอย่างเงี้ยอย่างพวกเมอร์เซนแมคคกเซีอาฟอร์เวิร์ดแล้วก็พรินเตนั่นแหละครับก็ไปเล่นตัวพวกนั้นดีกว่านะแต่ฟอร์เวิร์ดกับแมคคากต้องฝึกหน่อยนะครับถ้าจะเล่นเนาะและนี่นะครับคือเกมที่ผมพูดถึงนะแล้วมันเป็นแบบนี้หลายเกมครับ เนี่ยถึงมันจะผ่านมานานแล้วแต่มันก็ยังปั่นแบบใกล้เคียงกับแมคานิกเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าแมคานิกปั่นเต็มๆอะ่ะยังไงก็ไวกว่าครับแต่ว่าโดยรวมอะ่ะก็ถือว่าปั่นไวระดับหนึ่งเลยนะครับ